A สาม E ฐาน สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ฐาน สิบ ให้เขียนแยกออกมาเพื่อเข้าใจง่ายขึ้น จากนั้นเราจะใช้วิธีการบิต หกฐาน สิบหก จะเท่ากับ สี่ บิตในฐาน สอง ดังนั้น E เท่ากับ หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม จะเท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ A จะเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ครับ และต่อมาให้เขียนตัวเลขเว้นห่างจากกันและเขียนค่าประจำหลักของตัวเลขนั้นๆ ได้แก่ สอง สี่ แปด หก สาม สอง และเว้นไปสามตัว จากนั้นจะเป็น ห้าสิบ ห้าร้อยสิบสอง เว้นไปหนึ่งจะเป็น สองพันสี่สิบแปด ครับ จากนั้นให้นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกกัน จะได้เท่ากับ สองพันหกร้อยยี่สิบสอง ดังนั้น A สาม E ฐาน สิบหก จะเท่ากับ สองพันหกร้อยสิบสอง ฐาน สิบ ครับ